ศึกษาจิต จับผิดตัวเอง คอยระวังกิเลส
รัตนปริตรเป็นการใช้สัจจะทางด้านพระรัตนตรัย โดยการกล่าวถึงองค์คุณของรัตนตรัยตามความเป็นจริงตามสัจจะวาจานั้น เพื่อใช้แก้ไขปัญหาและทุกโทษภัยที่จะเกิดขึ้นด้วยเหตุสามประการคือหนึ่งโรคระบาดสองการดำรงชีพที่ฝืดเคืองสามการถูกอมนุษย์ก่อกวน
อาราธนาพระรัตนตรัยเพื่อประกาศพระปริตร ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สามข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป ข้าพเจ้า
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้อำนาจพระปริตรที่ข้าพเจ้าจะได้ทำการสวดในเวลานี้จงมีฤทธิ์มีอานุภาพ ต้านกระแสแห่งอกุศลวิบาก ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้ และจงเปิดทางให้กุศลวิบากนำผลมาแก้ไขอาการเจ็บป่วยหรือการก่อกวนของอมนุษย์ผีปีศาจ ให้กลับมาเป็นปกติ และให้อำนาจชั่วร้ายอำนาจชั้นต่ำมาลายสิ้นไป
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรัตนสูตรเป็นคาถาว่าดังนี้ ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดินหรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงทำใจให้เบิกบาน รับฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้นขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวทิพย์ทั้งหลายจงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใดอันปาณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรม ประณีตสิ่งใดๆ ที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระธรรม ด้วยสัจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย จงมีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่าเป็นธรรมสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระธรรม ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระสาวกของพระสุคตเจ้า ผู้เป็นพระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้น ย่อมมีผลมาก ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระอรหันต์เหล่าใดมีใจตั้งมั่นดีแล้ว ในศาสนาของพระพุทธโคดม เป็นผู้ปราศจากความอาลัย พระอรหันต์เหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงอย่างเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจสี่พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระโสดาบันจำพวกใดทำให้แจ้งอริยสัจสี่ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปด ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ความเห็นผิดในกาย สักกายทิฏฐิ ความสงสัยในพระนิพพาน วิจิกิจฉา ความถือผิดอย่างงมงาย ศีลพัตตปรามาส อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้ว พร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียว อันหนึ่งพระโสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกายวาจาหรือใจอยู่บ้าง เพราะความพลาดพลั้ง ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พุ่มไม้งามในป่าที่ผลิยอดอ่อนสะพรั่งช่วงฤดูร้อนในเดือนแรกของฤดูร้อนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมอันประเสริฐให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญาฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า กรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้วกรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มี พระอรหันต์เหล่าใดมีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้ว มีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญาย่อมปรินิพพานดับสนิทเหมือนดวงประทีปฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันปาณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดินหรือเหล่าใดอยู่ในอากาศซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า อาฏานาฏิยปริตร ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้มีปัญญาจักขุ ผู้มีพระสิริมงคล ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวงทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้า ผู้ชำระกิเลสสิ้นแล้ว ผู้มีตบะ ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันธพุทธเจ้า ผู้ย่ำยีมารและเสนามาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนาพุทธเจ้า ผู้ลอยบาปแล้ว ผู้มีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปพุทธเจ้า ผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสพุทธเจ้า ผู้เป็นศากยบุตร ผู้มีพระสิริ ผู้แสดงธรรมเพื่อบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดในโลก ผู้ดับกิเลสได้แล้ว รู้แจ้งธรรมตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไม่กล่าวร้าย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้านอบน้อม พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระโคดม ผู้ทรงเกื้อกูลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และข้อปฏิบัติ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่ พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ ซึ่งได้อุบัติแล้ว คือ พระตัณหังกรผู้กล้าหาญ พระเมธังกรผู้มียศใหญ่ พระสรณังกรผู้เกื้อกูลแก่โลก พระทีปังกรผู้มีปัญญาอันรุ่งเรือง พระโกณทัญญะผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน พระมังคละผู้เป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมาณะผู้มีพระหทัยงาม พระเรวตะผู้เพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ พระอโนมัทสีผู้สูงสุดในหมู่ชน พระปทุมะผู้ทำโลกให้สว่าง พระนารทะผู้เป็นสารถีประเสริฐ พระปทุมุตตระผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ พระสุเมธะผู้หาบุคคลเปรียบมิได้ พระสุชาตะผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวง พระปิยทัสสีผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน พระอัฏฐทัสสีผู้มีพระกรุณา พระธรรมทัสสีผู้บรรเทาความมืด พระสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลก พระติสสะผู้ประเสริฐกว่าจอมป่าทั้งหลาย พระปุตสะผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ พระวิปัสสีผู้หาที่เปรียบมิได้ พระสิกขีผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ พระเวสสภูผู้ประทานความสุข พระกกุสันทะผู้นำสัตว์ออกจากเครื่องกันดารคือกิเลส พระโกนาคมนะผู้หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลส พระกัสสปะผู้สมบูรณ์ด้วยพระสิริ พระโคตมะผู้ประเสริฐกว่าหมู่ศากยราช พระพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดี เหล่าอื่นก็ดี มีจำนวนหลายร้อยโกฏ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เสมอเหมือนกันหมด โดยไม่มีใครเทียบ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ประกอบด้วยกำลังแห่งญาณสิบประการ ประกอบด้วยญาณแห่งความแกล้วกล้า พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้ตรัสรู้ประเสริฐ เป็นผู้ถึงแล้ว ซึ่งฐานะอันสูงสุด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ทรงบรรลือสีหนาท ปราศจากความสะทกสะท้านในท่ามกลางบริษัททั้งหลาย ทรงแสดงธรรมจักรอันประเสริฐที่ใครๆในโลกไม่สามารถกล่าวคัดค้านได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์ทรงเป็นผู้นำ ทรงประกอบไปด้วยพุทธธรรมสิบแปดประการ และทรงประกอบด้วยพระลักษณะสามสิบสองประการ เป็นผู้ทรงไว้ ซึ่งอนุพยัญชนะแปดสิบ หมายถึงส่วนย่อยจากพระลักษณะสามสิบสองประการ ทรงมีพระรัศมีอันงาม ด้วยพระรัศมีอันมีมณฑลข้างละวา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐ พระพุทธเจ้าเหล่านั้น ล้วนเป็นพระสัพพัญญู ล้วนเป็นพระขีณาสพผู้ชนะ มีพระรัศมีมาก มีพระเดชมาก มีพระปัญญามาก มีพระกำลังมาก มีพระกรุณามาก เป็นนักปราชญ์ นำสุขมาเพื่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นเกาะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย เป็นที่ต้านทาน และเป็นที่เร้นของสัตว์ เป็นคติ เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นที่ยินดีมาก เป็นที่ระลึก และทรงแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อมนุษย์โลกกับเทวโลก พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นเบื้องหน้าของสัตว์ ข้าพเจ้าขอวันทาพระบาทของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเสียงก้าว และขอวันทาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ผู้เป็นบุรุษอันสูงสุด ผู้เป็นพระตถาคต ด้วยวาจาและใจทีเดียว ในที่นอนด้วย ในที่นั่งด้วย ในที่ยืนด้วย แม้ในที่เดินด้วย ด้วยคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้า ผู้กระทำความระงับ จงรักษาข้าพเจ้า ด้วยความสุขในกาลทุกเมื่อ ข้าพเจ้า ผู้อันคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเหล่านั้นรักษาแล้ว จงเป็นผู้ระงับ พ้นแล้วจากภัยทั้งปวง และพ้นแล้วจากโรคทั้งปวง เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง จงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วย ด้วยสัจจะ ด้วยศีล ด้วยกำลังแห่งขันติ และเมตตาของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น แม้คุณธรรมเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข คนธรรพ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศบูรพา แม้คนธรรพ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข เทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศทักษิณ แม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข นาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศปัจฉิม แม้นาคเก่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศอุดร แม้ยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ท้าวทัตรัตน์อยู่ประจำทิศบูรพา ท้าววิรุฬหกอยู่ประจำทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจฉิม ท้าวเวสสุวรรณอยู่ประจำทิศอุดร มหาราชทั้งสี่เหล่านั้นเป็นผู้มียศรักษาโลก แม้มหาราชเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข เทวดาและนาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก ซึ่งสถิตอยู่ในอากาศก็ดี สถิตอยู่ที่ภาคพื้นดินก็ดี แม้เทวดาและนาคเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข
ขันธปริตร ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลวิรูปักขะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลเอราปถะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลฉัพพยาปุตตะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลกัณหาโคตมกะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์ไม่มีเท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สองเท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สี่เท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์หลายเท้า สัตว์ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์สองเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์สี่เท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์หลายเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า ขอสัตว์ทั้งปวงที่มีลมหายใจที่เกิดมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น จงประสบความเจริญทุกตัวตน ขอความทุกข์อย่าได้เข้าถึงใครๆเลย พระพุทธเจ้าทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระธรรมทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระสงฆ์ทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ แต่สัตว์เลื้อยคลานคืองูแมงป่อง ตะขาบ แมงมุม ตุ๊กแก และหนูเป็นสัตว์ที่ประมาณได้ ข้าพเจ้าได้กระทำเครื่องรักษาตนแล้ว ได้กระทำเครื่องคุ้มครองแล้ว สัตว์ทั้งหลายจงหลบหลีกไป ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์
การแผ่เมตตาแบบไม่เจาะจงผู้รับ ให้กำหนดความคิดขึ้นมา แล้วนึกแผ่ออกไปว่า ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญ และขอให้คนอื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญเถิด ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีทุกข์ และขอให้คนอื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์เถิด ขอใจของข้าพเจ้าอย่าคิดเบียดเบียนใคร และขออย่าให้ใครพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าคิดเบียดเบียนข้าพเจ้าด้วย ขอใจของข้าพเจ้าอย่าคิดก่อเวรกับใคร และขออย่าให้ใครพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าคิดก่อเวรกับข้าพเจ้าด้วย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง และขอให้คนอื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงเป็นผู้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เสื่อมจากยศและทรัพย์สมบัติอันข้าพเจ้าได้แล้ว และขอให้คนอื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าได้เสื่อมจากยศและทรัพย์สมบัติอันตนได้แล้วด้วย การแผ่เมตตาแบบเจาะจงผู้รับ ตั้งจิตให้อ่อนโยน ทำใจให้สบาย แล้วเริ่มน้อมจิตใจ นึกแผ่ไมตรีจิตออกไปให้กว้างๆ พร้อมกับคิดนึกในใจว่า ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลพลังแห่งความดีทั้งหลายทั้งปวง จงแผ่ขยายออกไปสู่ดวงจิตดวงใจทุกดวงที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า ขอดวงจิตดวงใจทุกดวงที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า จงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งปวงเถิด ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลพลังแห่งเมตตาธรรม จงแผ่ขยายไปถึงเหล่าสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวก จงอย่าได้มีเวรกับข้าพเจ้าเลย และอย่าเป็นผู้มีเวรต่อกันและกันเลย จงเป็นผู้ถึงสุขทุกตัวทุกตนเถิด ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลพลังธรรมชาติอันบริสุทธิ์ให้แผ่ขยายออกไป ถึงแก่ผู้ที่โกรธแค้นข้าพเจ้า ขอให้เข้าถึงกระแสแห่งพลังธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่ข้าพเจ้านึกแผ่ไปนี้ แล้วเป็นผู้ปราศจากทุกข์รักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งปวงเถิด ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลให้ดวงจิตดวงใจทุกดวง เหล่าสัตว์ทุกจำพวกและผู้ที่โกรธแค้นข้าพเจ้า จงได้รับกระแสพลังแห่งเมตตาธรรมที่ข้าพเจ้าได้แผ่ออกไปนี้ แล้วจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนกันและกันเลย อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจกัมมัง อสัญจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินกับผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ คำอธิษฐานใด คำสาบานใด คำสัญญาใด คำปฏิญาณใด ที่ข้าพเจ้าได้เคยตั้งไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอยกเลิก ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอมุ่งตรงสู่พระนิพพานเท่านั้น หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด ขอความไม่มี อย่าได้เกิดแก่ข้าพเจ้า
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สาธุ
ธุ สา
สา
ธ
ธุ
ุ
คำอุทิศส่วนกุศล อิทัง ปุญญาพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ตั้งแต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงอนุโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าขออุทิศกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอให้เทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับ ณ การบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลัน หากยังไม่ถึง ซึ่งพระนิพพานเพียงใด ขอความไม่มี อย่าได้บังเกิดกับข้าพเจ้า และความขัดข้อง อย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า ทั้งทางโลกและทางธรรม จนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน
ศึกษาจิต จับผิดตัวเอง คอยระวังกิเลส